สองร้อยเจ็ดสิบแปด อาสวะธรรม อาสวะสาสวะธรรม อาสวะอาสวะสัมปยุตตธรรม ประกอบเข้ากันได้กับขันธ์สาม อายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่ง และประกอบเข้ากันได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะสิบ ธาตุสิบหก และประกอบเข้ากันไม่ได้กับอายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า อนาสวธรรม อาสวะวิปยุตตะอนาสวธรรม ประกอบเข้ากันได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร ไม่มีขันธ์อายตนะธาตุที่ประกอบเข้ากันได้ ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร ไม่มีขันธ์อายตนะอะไรอะไรที่ประกอบเข้ากันไม่ได้ ประกอบเข้ากันไม่ได้กับธาตุหก สองร้อยแปดสิบ อาสวะสัมปยุตตธรรม ประกอบเข้ากันได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร ไม่มีขันธ์อายตนะธาตุที่ประกอบเข้ากันได้ ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะสิบ ธาตุสิบหก และประกอบเข้ากันไม่ได้กับอายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง สองร้อยแปดสิบเอ็ด อาสวะสัมปยุตตะโนอาสวะธรรม ประกอบเข้ากันได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะสิบ ธาตุสิบหก และประกอบเข้ากันไม่ได้กับอายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง สองร้อยแปดสิบสอง สัญโยชนะธรรม คันธธรรม โอคะธรรม โยคะธรรม นีวรณธรรม ปรามาสธรรม ปรามาสปรามัตถธรรม ประกอบเข้ากันได้กับขันธ์สาม อายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่ง และประกอบเข้ากันได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะสิบ ธาตุสิบหก และประกอบเข้ากันไม่ได้กับอายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง